สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแชร์สนั่นภาพของวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวเวียร์ผู้หญิงธรรมดาที่แสนพิเศษก่อนอื่นทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์กับว่าที่เจ้าสาวคนสวยวิกกี้เพราะหนุ่มเวียร์ได้ออกมาเผยภาพสวมแหวนหมั้นให้กับฝ่ายหญิงพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับเอาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีโดยใน Twitter มีการติดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยและได้มีการรีทวิตภาพของสาววิกกี้กับไลฟ์สไตล์เรียบง่ายบ้านๆขณะที่ยืนสับมะละกอพร้อมทั้งมองหน้าพี่เวน้องหมาสุดที่รักของหนุ่มเวียร์เป็นภาพที่ดูธรรมดาแต่พิเศษมากๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ